สามสองไม่ใช่ ไม่ใช่สี่ลอสเกมเมอร์ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย นะฮะ วันนี้นะจะมาเล่น เหมือนเดิม โปรเจกต์เดิม นะ ไอ้คาโปเกดิชั่นเหมือนเดิม นะ มาเล่นกัน อืมแบบนั้นจำไม่ได้ก็ นะแบบเออนี่ไงเออจะลืมไป เปิดมอนยัง เปิด คราวนี้เปิดเนาะไม่ได้ทำอะไร แกะ แกะ โอ้ย จริงจังแค่ไหน จง วันเรสฮานาซีนาโฟเรซีโกลาซีมาโฟโกกาโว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  ถ้าทำภารกิจเสร็จเราจะทำอะไรต่อดีนะ อ่ะไม่เป็นไรถือว่าอันนี้เป็น Let's Play แล้วกัน แหม Let's Play อันนี้คือ Let's Play นะครับ มันคือ Let's Play มันคือ Let's Play Let's Play ของเรา ไม่ได้ไปดูต้นแตงโมเลย ต้นแตงโมอะไรวะ อุ้ยเร็วๆแล้ว ก่อนที่ตัวอะไรจะออกมาเร็วๆ กลัวแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าอย่าส่งเรื่องอะไรที่มัน น่ากลัวน่ากลัวมาให้ด้วยกันถ้างั้นจะไปสั่นเหลินเข้าใจไหม เข้าใจตรงกัน โอเค โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะเออ อย่าส่งเรื่องอะไรหลอนๆมาทางไลน์ ถ้างั้นจะส่งกลับคืนไปแล้วก็บล็อกทันทีอ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า มีคนเคยโดนบล็อกไปแล้วนะ แป๊บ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 เจ้าพวกไก่ตรงนั้นเป็นยังไงบ้างนะ อือหือน่ากลัวจังเลย โอ้ดีนะท่าน พี่กำลังเล่นเพเด เพเด ฮะ ที่ไหนอะ
อยู่ที่ห้อง
จริงจังแค่ไหน
หาดูให้เจอ เล่นยังไงนะ
แค่ไหนไม่อยากจริงเอา กับ หัว เรามีหางแล้วเหรอ ตายแล้ว เรามีหางแต่เมื่อไร แล้วครับเนี่ย และ อืมจะละ แต่ว่ามาทำอะไรชาร์จแบต หน้าจอก็เอียง ตรงถูกปะถูกแล้วโอเค เยี่ยม โอเค หน้าจอเอียงปะ ตอนนี้ โอ้โห มันเต็มกันเลย ไม่ยุ่งด้วย แบบนี้เอิร์ธจะไม่ยุ่ง แบบนี้ท่านเอิร์ธจะไม่ยุ่ง หาสมหน้า ไอ้พวกเนี้ยคงงงอ้าวทำไมกูโดนนะ เฮ้ยอย่าขุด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 ตอนนี้โคตรงงเลยครับวันนี้แหลกมาก แต่สู้กันใหม่ไหมเนี่ย รอให้พวกมันตายแล้วเราค่อยไปลงไปเก็บของนะ พวกมันเริ่มตายกันแล้ว ไปเราลงไปเก็บของกัน เราจะไปฆ่า creeper ตัวนั้น อย่าให้ Enderman มานะ เออทำไมมัน กระตุกจังเบย ไม่เป็นไรช่างมันเถอะไม่ซีเรียสนะ อืมนั่นไงโอ้โหสองตัว สามตัวไอ้ซ่านมา ได้มาขานี้ปูอย่างเดียวครับ ตอนนี้มันแหลกอะไรตอนนี้ อู้ยยยยย โอ้แหลกอ่ะโอ้ตาย โอ้ไม่เป็นไร มามา ในตัวนี้โอ้โห เฮ้ยพลาดพลาดสองตัวแล้วนะ จะเอาอะไรกับผมเอง เออ creeper ตัวนั้นน่ะมา เฮ้ยจะเดินไปไหนเฮ้ยเฮ้ย เอาละเริ่มแล้วเอ้ยเอ้ยอย่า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  หืม โอเค เมื่อกี้เกิดการแหลก โทรศัพท์กันแหลก มาแมงมุมโอ้โหแมงมุมขยุ่มหลังคาที่มันต้นไม้ ใจแมงมุมเอ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเอ้ยตอนนี้มันแหลกอะไรตอนนี้อีก เอ้ยมันแหลกอะไรตอนนี้เอ้ยเอ้ยอย่ามาอย่าอย่า อะไรเอ่ย ไม่ยุ่งแล้ว แหลกแล้ว เอ้ลื่น แหลก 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 แย่ แมงมุมเยอะเนาะ เป็นอะไรกับหลุมมากปะ ฮะ เป็นอะไรกับหลุม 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 เป็นอะไรกับหลุมอะ อืม ลื่นไหมเนี่ย ลื่นอยู่ ไม่กระตุกละ โอเค อย่า อย่าพูด แล้วมันจะกระตุกนั่นไง พูดไม่ทันขาดคำกระตุกละ อ่ะ บริจาคดินให้ ตลกตรงไหน เฮ้ ดูสิได้ของอะไรมามั่ง โหได้เยอะเลย เยอะตรงไหน โหได้ potato ด้วย potato potato ไม่ใช่ วง potato ของประเทศไทย และมดอะไรมันเต็มอะไรเนี่ย โอ้ตายแล้ว ไม่เจอไก่เลยนะเออท่านผู้ชม ตอนนี้เป็น part ที่เท่าไหร่แล้วล่ะ part ที่สิบ สิบไหนวะสิบ ไม่ใช่ ห้า part ที่สิบห้า สิบกระเทยนะสิบห้า แล้ววันนี้จะเล่นอะไร แฮ่โดนแน่ อีพวกนี้ โดน เนี่ยสิลูกจะโดนข้ามันคืนนี้แล้วกัน มันก็เหมือน sniper นะ จอแอนพังบ้าง เออ คือ เออ มีน้องคนหนึ่งนะฮะ เขาชื่อว่าน้อง อะไรไม่รู้ ที่รู้ๆเขา เออก็ทำดีอยู่นะ แต่ว่ามีคนติดตาม หกคนก็เยอะอยู่นะ เออ เยอะอยู่ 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 แต่ไปว่าเขานะว่าเขากากนะ เขาเก่งกันไป เก่งกว่าพวกเราอีกนะฮะ เก่งกว่าพวกผมอีกนะครับ นะ เก่งมากครับน้อง แต่ น้องเนี่ย พอเล่น Minecraft เนี่ย ควรลดเสียงลงหน่อย ให้ได้ยินเสียงน้อง เหมือนพี่อ่ะ เนี่ยพูดดังๆ คนอื่นได้ยินอ่ะ เออ นะ แล้วก็บอกด้วยว่ารายการอะไรนะ คนดูเขาจะได้รู้เผื่อคนดูเย้ รอเบเกอร์แบบน้องเปิดเป็นเขียนว่ารอเบเกอร์ น้องไม่บอกชื่อรายการแล้วคนอื่นเขาจะคิดว่าเย้รอเบเกอร์นี่ว่างอ แล้วพอเขาได้ยินเสียงน้องปุ๊บ ทำไมรอเบเกอร์เสียงแบบนี้ ทำไม ทำไมรอเบเกอร์เสียงแบบนี้หรือว่า รอเบเกอร์ โอ้ ใช้ยาฆ่าแมลงทุยไม่ใช่ใช้ยา ของโคนันทำอะไรอย่างนั้นนะ คนอื่นเขาจะสงสัยน้องนะว่าอีรอเบเกอร์ตัวปลอมอย่าไป sub มันเลยโอเค หลัง สมมุติเขายังไม่รู้เขาก็จะ sub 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 แล้วน้องเขาจะได้ ประมาณหมื่น sub อะ และพอได้ยินเสียงน้องเขาก็ โอ้สวัสดีครับไม่ใช่เออ คนที่ดูก็จะอึ้งก็จะ นี่มันไม่ใช่รอเบเกอร์ นี่มันเป็นรอเบเกอร์ตัวปลอม จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง เฮ้ยจะมันมัน เออฟิตร่างกายหน่อยฟิตร่างกายฟิตร่างกาย โอ้ย เราจะไปไหนเลยอะ ไม่จะไปไหนเนี่ย แล้วก็รอ แล้วก็จะนั่งดู ก็จะนั่งดูต่อไป ก็ครบสี่สิบซับแล้วนะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะ ที่ให้ กำลังใจนะสี่สิบซับขอบคุณครับ ก็เป็นว่า ถ้ายิ่งร้อยซับนี่ยิ่งดีใจน้ำตาแทบไหลนะถ้าล้านถ้าถ้าแสนซับนี่ก็ ไม่รู้จะว่าไงฆ่าตัวตาย นะ ไม่จะลองจะจะเปิดหน้าให้ดู นะ จะเปิดหน้า พอ เนี่ยถ้าสมมุติล้านซับอะจะเปิดหน้าให้ดู อ่า เปิดหน้าไม่ดูเอกก็จะ ถ้ายังไม่พอใจก็จะไป ไป ไป ไหนวะ คอมเมนต์ด้วยกัน นะพอได้ล้านซับแล้วจะทำอะไร เอาละก็ถึงเวลาละ มันถึงเวลาที่ไหนแล้วนี่หว่า ได้มา ตัวอะไรเกิดมาอย่างนะ ไม่มีโอ้ยเป็นหวัด เร็วๆเกิดมาเร็วๆอยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้วอยากพาแล้ว เริ่มเกิดกันยังเอ่ย เอ๊ะเราเราเปิดมอนอ๋อ อ่ะเกิดกันแล้ว ถึงไหมไม่ถึงอ่ะ เอาวันนี้โดนอันนี้วุด โอ้ยโดนอีก นี่ถือว่าเราให้เหลือสามสิบแล้วกันเออโอเค นั่นนะไม่ต้องมายุ่งเลย โดนอีกเสียดายเอ้าจะหนีทำไม ไม่กล้านู่น ลอยออกมา เอ้าเอ้าไอ้บ้า โอ้พอเถอะ แบบนี้พอเถอะไม่ต้องอ่านแล้วเออ พอแล้วบ๊ายบายครับ บ๊ายบายเลย ผมนี่รีบบ๊ายบายเลยเสียหน้าปุ๊บบ๊ายบายเลย อืม